สวัสดีครับทุกๆคนพบกับ Water Green Channel ในคลิปสอนตัดต่อวีดีโอโดยใช้โปรแกรม wondershare filmora ในคลิปนี้จะมาสอนทำ split ทรานซิชั่น นะครับ เป็นเทคนิคการตัดต่อนำ ทรานซิชั่น มาดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากมา มาเริ่มกันเลยนะครับผมในเทคนิคการตัดต่อทำ split ทรานซิชั่น เนี่ยจะทำให้ดู สอง แบบทีเดียวเลยนะครับ จะไม่ทำทีละแบบบน track นี้จึงต้องใช้วิดีโอ สาม วิดีโอ ทีนี้ก็มาเลือก ทรานซิชั่น เลยนะครับ ทรานซิชั่น ที่จะใช้ก็อยู่ที่ Speed Blur นะครับ ซึ่งจะใช้ ทรานซิชั่น ของ Simple Roll นะครับ Simple Roll ในแนวตั้งและ Simple Roll ในแนวนอนนะครับ ในแนวตั้งก็จะใช้ Simple Roll สี่ กับ Simple Roll สอง นะครับ ในแนวนอนเนี่ยจะใช้ Simple Roll หนึ่ง และ สาม นะครับ ในรอยต่อแรกเนี่ยจะใช้ Simple Roll สี่ นะครับ ดึงลงมา ต่อมา Simple Roll ในแนวนอนนำ Simple Roll หนึ่ง นะครับ ลงมาที่ track ในเทคนิคการตัดต่อทำ split ทรานซิชั่น เนี่ยจะปรับเวลา ทรานซิชั่น ที่ หนึ่ง วินะครับ อ่ะ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ apply to all นะครับ ทรานซิชั่น ทั้งสองก็จะเล่นที่เวลาเดียวกันคือ หนึ่ง วินะครับ เสร็จแล้วคลิกโอเค วิดีโอก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ โอเค ให้ดูเฉพาะช่วง ทรานซิชั่น นะครับ เสร็จแล้วคลิก export นะครับ เสร็จแล้ว import วิดีโอเข้ามาที่ Media นะครับ จากนั้นนำลง track จากนั้นมาเปลี่ยน ทรานซิชั่น ใน track ล่างนะครับ ทรานซิชั่น เดิมก็ลบทิ้งนะครับ โอเค คู่แรกคือ สี่ กับ สอง นะครับ ก็มาที่ ทรานซิชั่น สี่ ใส่ไปแล้วก็นำสองลงมานะครับ คู่ที่ สอง ก็คือ หนึ่ง กับ สาม นะครับ ก็นำ Simple Roll สาม ลงมานะครับ จากนั้นปรับเวลา ทรานซิชั่น ให้เท่ากับ หนึ่ง วิเหมือนเดิมนะครับ ในตัวอย่างการตัดต่อเนี่ยเป็นการตัดต่อใส่ ทรานซิชั่น พร้อมกันเลยนะครับ ฉะนั้นต้องมีการตัดวิดีโอใน track บน ก็เลือกวิดีโอ track บนแล้วก็ตัดแบ่งช่วงนี้นะ ช่วงระหว่าง ทรานซิชั่น ตัดแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาเลือก Effect นะครับ คลิกที่ Effect แล้วมาคลิกที่ Utility นะครับ แล้วนำ Effect Crop เนี่ยลงมาใส่ทั้งสองส่วนเลยนะครับ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกในส่วนแรกก่อนนะครับ แล้วมาที่ Video Effect เนี่ยนะครับ ส่วนแรกเป็น ทรานซิชั่น Simple Roll ในแนวตั้งนะครับฉะนั้นการปรับเนี่ยให้มาปรับซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ตามชอบเลยนะครับ โดยมาคลิกเลือกแล้วก็ใส่ค่าลงไปนะครับ ว่าจะปรับอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ ในตัวอย่างการตัดต่อเนี่ยจะปรับที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วดับเบิลคลิกในวิดีโอส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยเป็น ทรานซิชั่น Simple Roll ในแนวนอนนะครับ จะมาปรับที่ Top กับ Bottom นะครับ ปรับส่วนไหนก็ได้นะครับผม ก็จะปรับที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกออกได้เลยนะครับ วิดีโอก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ก็ลองไปตัดต่อกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม